เสร็จไหมคะ ได้เนาะ ไม่เป็นไร ไม่มั่นใจ ไม่เป็นไร ข้อ1ค่ะ ข้อ1 tropical เขตร้อนหรือเขตร้อนชื้น ตอบข้อ E เก่งมากค่ะ belonging to the tropic or very hot country ประเทศในเขตร้อน เจอ hot country ก็ได้เลย ข้อ2 species จับคู่กับ D dog ค่ะ a group of same kind animal species คือสายพันธุ์ สัตว์ชนิดหนึ่งจะมีอยู่หลายสายพันธุ์ หมาก็มีหลายพันธุ์ แมวก็มีหลายพันธุ์เนาะ ข้อ3ค่ะ remain โอ้ G ถูกต้อง G remain แปลว่าทำสิ่งที่ดีอยู่แล้วก็ให้มันดีต่อไป remain to continue the same state or condition ก็ยังทำต่อไป ข้อ4ค่ะ mention อ้างถึง พูดถึง ใช่แล้ว to speak or something briefly briefly แปลว่าสั้นๆนะคะ briefly สั้นๆ เผื่อวันหนึ่งเด็กๆไปสอบสัมภาษณ์ แล้วเขาก็ถามเราว่า please introduce yourself briefly please introduce yourself briefly ก็คือแนะนำตัวเองอย่างสั้นๆ นั่นเอง ข้อ5ค่ะ raise เลี้ยงใช่ไหมลูก I เก่งมาก To grow crops or breed animals for food เลี้ยงเพื่อกิน <laughs> ข้อ6ค่ะ circulation หาคำว่า circulation เหมือนกัน H the action of moment of circulating ข้อ7ค่ะ maintain J ต่างกันยังไงคะ remain กับ maintain อือฮึแล้ว maintain อ่ะ บำรุง ความหมายมันไม่ได้ภาษาไทยมันแบบแปลกๆอ่ะ Maintain remain maintain remain maintain เหมือนมีความเป็น positive maintain เหมือนมันดีอยู่แล้วก็รักษาไว้ ก็รักษาไว้ให้มันดีอยู่อย่างนั้นเหมือนเรามีวัดอยู่เราก็ต้อง remain ให้ยังเป็นวัดที่ดีอยู่ยังไม่ผุพัง ใช่ค่ะเอาจำความหมายเดียวแล้วกันจำ maintain ว่ามีความหมายทางบวกแล้วกัน remain ก็คือดีไม่ดีก็ให้มันเป็นอย่างนั้นแหละเออ อ่าฮะ <laughs> ข้อ8ค่ะ main <laughs> A เก่งมากค่ะ most important สำคัญที่สุดเลยหรือ principal ก็ได้ ข้อ9ค่ะ vendor F a person คนที่ขายของ สุดท้ายค่ะ reasonable B boy เออ
ดี
เก่งมาก ศัพท์ไหนไม่รู้มีไหมคะ เก่งมาก จบ exercise ที่3 exercise สุดท้ายลูกปล่อยแล้ว คำศัพท์รู้อยู่แล้ว tropical species remain mention race circulation maintain main vendor แล้วก็ reasonable ให้ choose the correct words ค่ะ from the list given below to complete the following sentences เอาคำต่อไปนี้ลงไปเติมทำพร้อมกันเลยนะ ง่ายดีเนาะข้อ1ค่ะ There are several จุดๆ of zebras species ใช่แล้ว ม้าลายก็มีหลายสายพันธุ์ค่ะ ปกติแล้วม้าลายนี่มันขาวลายดำหรือดำลายขาวลูก จ๋า <laughs> จริง จริง <laughs> ยังไงดีล่ะ มันขาวลายดำหรือดำลายขาวล่ะลูก <laughs> เราต้องดูว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ของมันเป็นสีดำหรือเป็นสีขาว ถูกป่ะ เออ ไม่บอกด้วยไม่เฉลยด้วยว่าสรุปแล้วดำลายขาวหรือขาวลายดำ เคยเห็นยีราฟอ้วกไหมลูก ตอนกินไม่มีปัญหาหรอกตอนออกเนี่ยแหละ กว่าจะถึงเนาะ กว่าจะถึงคอ <laughs> เออ ข้อ2ที่รักคะมา It is $200 a จุดจุดจุด price for this luggage กระเป๋าลากค่ะ luggage แปลว่ากระเป๋าลากค่ะ ราคามันก็สมเหตุสมผลกันแล้วนะ
ไม่ใช่
ใช่แล้ว reasonable ค่ะ สมเหตุสมผลแล้วจ้า ข้อ 3 the จุดจุดจุด purpose purpose แปลว่าวัตถุประสงค์ ไม่ใช่ purpose นะลูก purpose ของการ meeting เพื่อเป็นการ present แล้วก็ discuss ผลของมัน meeting แปลว่าประชุมค่ะ วัตถุประสงค์ จุดจุดจุดเออ main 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 ข้อ 3 ลูก main main purpose วัตถุประสงค์หลัก ข้อ 4 we should not we should not เราไม่ควรจุดจุดจุดหมูในฟาร์มนี้นะ เออ raise เพื่อนๆที่โรงเรียนคือนั่งนิ่งกันเลยลูก <laughs> หลับไปแล้ว <laughs> ไม่ใช่อะไร ข้อ 5 ค่ะ he จุดจุดจุดคำที่ขาดไปคือ verb ลูกไปหา verb มาหน่อย นะใช่ไหมครูว่า mention นะ mention จ้ะตอบข้อ 5 จ้ะ ข้อ 6 ค่ะ these matters จุดจุดจุด in doubt ถ้าไม่ได้ข้ามก่อนได้ ไปดูข้อ 7 เนาะขาข้อ 6 เหรอ อะไรอะไร main main นะลูก remain เป็นไปได้ เป็นไปได้ ไม่ก็ maintain these matters จุดจุดจุด in doubt doubt เพื่อนๆว่าไงคะอือฮึไม่แน่ใจข้ามไปข้อ 7 เลยค่ะ ข้อ 7 ค่ะ ข้อ 6 ยังไม่ได้เฉลยนะ มาดูข้อ 7 ก่อน Naples Beach in Florida has a จุดจุดจุด climate ใช่แล้ว tropical ค่ะ ยากนิดนึงลูก จะเสร็จแล้ว ข้อ 9 The good oxygen ใช่แล้ว circulation
เข้าใจ
อ้าว ข้ามเหรอคะ เออ ใช่ อ่ะ กลับมาข้อ 8 he จุดจุดจุด his car very well remain หรือ maintain นะ เหมือนที่รักษาไว้ใช่ไหมคะ เหมือนเมื่อกี้ที่บอกว่าวัดน่ะ เราต้อง remain ไงคะ ข้อ 8 ค่ะ maintain หึ maintain <laughs> maintain ทำให้คงอยู่ มันดีอยู่แล้วก็ให้ดีต่อไป เพราะฉะนั้น remain เมื่อกี้ที่เราติ๊กไว้ตอบข้อ 6 จ้า remain ตอบข้อ 6 ค่ะ สุดท้ายตอบ vendor ผู้ขาย เย่ เย่คือจบแล้ว วิธีจำก็คือถ้ามันดีอยู่แล้วใช้ maintain จ้ะ maintain จ้ะ ย้ำจ้ะ โอเค เดี๋ยวขอเช็คเพื่อนที่โรงเรียนก่อนนะคะ